แสนปลายฟรีดาวน์ต้องกันนี้เลยเจ้ากับ Toyota Altis ที่บัตติดสมจือเพราะว่ากันนี้เครื่องตึง 1,600 ซีซี เป็นตัว 1.6G ปี 06 หรือว่าปี 2549 เก่งไซส์กลางค่ายโตโยตี้เป็นรุ่นที่ทนและก็ถึกที่สุด โอ้ รุ่นนี้ต้องแบบต้องเล่าที่ไหนเลยเนอะคือเป็นรุ่นที่ทนทานที่สุดแข็งแรงที่สุด ไปยะอันยังมาก็ตึงสู้รุ่นนี้มาได้เลยก็คือ 1.6G VVTi ของ Toyota Altis นะเจ้า ภายในต้องถูกใจอาวุโสโอเคแน่นอนเลยเพราะว่าเป็นลายไม้ นี่ลายไม้ที่นั่งกว้างขวางเหมาะสำหรับปลาเจ้าหมูเจ้าฝูงไปแอวตัวได้ตัวนะเจ้า และที่สำคัญคือในหน้าปัดหน้าจอของวิทยุตัวหนังสือใหญ่ขนาดเลยนี่ ตัวหนังสือใหญ่ชัดเจนที่แถมนี่ตัว เกียร์ถอยก็สามารถพอในหน้าจอหันตังหลังตัวนะเจ้าเนาะนี่เกียร์ออโต้ขับง่ายใจง่ายนะเจ้าสำหรับอาวุโสโอเค ถ้าได้รถไปใจสักกันหนึ่งขี่ไปแอวกับเจ้าหมูคันนี้เลยน้องมินแนะนำ 165,000 บาทต่ออันผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 ปลายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์หาน้องมินได้เลย @khoncm นะเจ้า